ยุง ยุงเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่โคตรน่ารำคาญ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารำคาญยังไม่พอแถมมันยังทำให้เราบาดเจ็บได้อีกด้วย เอ่อ ผม ผมหมายถึงมันชอบบินมากัดเราแล้วก็จากไป พร้อมกับทำให้เราคัน ไม่ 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 ไม่ใช่คันแบบนั้น หมายถึงจุดที่มันกัดอะทำให้เราคัน แล้วมันก็จะขึ้นตุ่มแดงๆขึ้นมา ครับ ใช่ครับ โดยเฉพาะในตอนที่เรานั่งทำงานเนี่ย มันชอบมาบินสำรวจที่ตีนเราเว้ย ไม่ก็มาบินที่ข้างข้างหูเรานั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรกันแน่ หรือว่ามันต้องการที่จะมานินทาใครสักคนให้เราฟัง แต่ที่รู้ๆคือมัน มัน มันโคตรน่ารำคาญเลยชิบหาย และยังไม่พอในตอนที่เรานอนนะ มันจะชอบมาบินที่ข้างหูของเรา ด้วยความน่ารำคาญ เราจะตบเข้าไปที่ข้างหูของเราหวังเพื่อจะโดนมัน แต่ไม่ผลลัพธ์กลับไม่ใช่อย่างนั้น มันกลับไม่โดน แล้วหลังจากนั้นมันก็กลับมาบินที่ข้างหูของเราอีก ไอ้ยุงเวรนี่ มันต้องการอะไรกันแน่ หรือว่ามันต้องการที่จะเยาะเย้ยเราที่เราตบมันไม่โดนกันแน่ มันใช่หรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะหิวและมันกำลังจะมาเจาะเลือดที่หูของเราเพื่อไปกินเพื่อประทังความหิว ถ้าผมคุยกับยุงรู้เรื่องนะ ผมจะเจาะเลือดตัวเองใส่ฝาขวดแล้วพร้อมกับบอกมันว่า มึงกินมันซะ แล้วไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก อียุงเวร มึงเข้าใจไหมไอสัตว์ อ่ะอ่ะอ้าว แล้วนี่มึงกำลังจะหนีไปไหน มึงเอาไปแดกไว้เวรไอยุงเหี้ย